สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับค่าคิดค่าคอม3หมวดนะครับเป็น ขั้นที่2หรือบันไดขั้นที่2นะครับก็เราลงรายละเอียดหลังจากที่เราเริ่มคำนวณกันของในส่วนของแต่ละหมวดนะครับหมวดเมล่อน 25% นะครับหมวดแตงโมคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์หมวดกล้วยคิดแล้วสูงกว่าหรือต่ำกว่าโควต้าหรือต่ำกว่าเป้าที่บังคับที่เราแจ้งไว้นะครับก็ตอนนี้เป็นบันไดขั้นที่2นะครับก็ในช่วงนี้สำหรับเพื่อทำความเข้าใจกันแบบคร่าวๆก่อนนะครับ ผมมีส่งข้อมูลเอาไว้ในประชุมตอนเช้าวันที่2มิถุนายน2564นะครับก็แผ่นแรกนะครับเราจะคุยกันที่เวลาเราคิดบันไดขั้นที่2นะครับเราจะเริ่มต้นจากเป้าใหญ่นะครับเป้าใหญ่ดูว่าเป้าใหญ่เราเป็นยังไงนะครับในตัวอย่างนี้นะครับก็คือเป้าใหญ่เราคุยกันง่ายๆครับเป้าใหญ่ในบันไดขั้นที่2ก่อนตอนนี้เฉพาะตอนนี้นะครับ มากกว่าหรือน้อยกว่า 90% นะครับ ดูช่องนี้นะครับช่องนี้บรรทัดนี้เราจะเขียนพอเราคิดคำนวณก็เป้าใหญ่เราทำได้90หรือน้อยกว่าหรือมากกว่าก็มาอยู่ดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขาจะบอกว่าถ้าต่ำกว่า 90% ลงไปอุโมงค์นะครับสูงกว่า 90 ถึง 95 ไปภูเขาทองแดงนะครับสูง 95 ถึง 100 ไปภูเขาเงิน 100 ขึ้นไปไปภูเขาเพชรทองอันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับ100 คือตรงนี้นะครับขึ้นไปก็เป็นภูเขาทองแดงเงินทองเพชรทองเพชรนะครับลงจาก100ก็คือลงอุโมงค์นะครับแต่ว่าในปี64นะครับของเรานะครับ ถ้าได้95ขึ้นไปเราเป็นภูเขาเงินแต่ว่าจริงๆเป็นภูเขาเงินแต่เราให้ไปขึ้นภูเขาเพชรภูเขาทองตามที่เขียนนะครับ ปี9ถ้าได้90ถึง95จริงๆภูเขาทองแดงแต่ช่วยให้ไปให้ขึ้นภูเขาเงินนะครับคือช่วยให้นะครับงั้นถ้าต่ำกว่า90ก็คือ ไปลงอุโมงค์ทำไมต้องเป็นตัวเลขอย่างนี้นะครับก็คือ ของเราจะโตปีละ 5% นะครับปีนี้100ก็คือเท่ากับปีที่แล้ว95นะครับ ถ้าเราทำได้ปีนี้เซลล์เขาทำได้ 95% แสดงว่าขายเท่ากับปีที่แล้วเท่านั้น นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องการโตปีละ 5% ซึ่งไม่มากเลยนะครับ ถ้าทำได้ 95% คือเท่ากับปีที่แล้วเราก็บอกถ้าได้ 95% เราก็ยอมรับได้นะครับคุณก็ไปขึ้นภูเขา เงินนะครับซึ่งกลายเป็นตอนนี้ปีนี้เฉพาะปี 64 ช่วยเป็นเพชรกับทองขยับขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าสถานการณ์ไม่ค่อยดีนะครับเราก็อลุ่มอล่วยให้ นะครับแต่ถ้าทำได้ต่ำกว่า 95 คือ 90 แปลว่าอะไรแปลว่าเราเท่าขายเท่ากับปี 63 แล้วลงไป 5% นะครับอันนี้ก็จริงๆแล้ว 90 ก็ถือว่าใช้ไม่ได้แล้วนะครับแต่ปีนี้เราก็ยังอลุ่มอล่วยถ้า 90 ถึง 95 ก็ยังไปภูเขาทองแดงอยู่ดีภูเขาทองแดงก็กลายเป็น เราปรับให้กลายเป็นภูเขาเงินนะครับแต่ต่ำกว่า 90 แสดงว่าคุณขาย ได้น้อยกว่าปีที่แล้วมากกว่าน้อยกว่าปีที่แล้วอีก 5% เป็นต้นไปนะครับซึ่งมันเหมือนยอดเราตก 5% มากลงไปอีก 5% 6% 7% 8% 9% 10% นะครับงั้นโดยสรุปก็คือบรรทัดล่างสุดเลยนะครับเป้าใหญ่ถ้าคำนวณมาแล้วมากกว่า ต่ำกว่า 90 ลงอุโมงค์ 90 ถึง 95 ไปภูเขาเงิน 95 ขึ้นไปไปเพชรนะครับอันนี้คือส่วนของเป้าใหญ่นะครับพอเมื่อจบเป้าใหญ่แล้วเราจบก่อนนะครับ ในเบื้องต้นบันไดขั้นที่2นี้เราดูแค่2ส่วนคือดูแค่สูงกว่า 90 หรือต่ำกว่า 90 นะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องของเมลอนเราจะต้องดูทั้ง3ส่วนคือ 90 95 ต่ำกว่า 90 ระหว่าง 90 ถึง 95 อันที่2 แล้วกันที่3 คือสูงกว่า 90 สูงกว่า 95 นะครับอันนี้เป็นเรื่องของเป้าใหญ่พอได้เป้าใหญ่แล้วนะครับเราจะแบ่งเป็น2ทางนะครับถ้ามากกว่า 95 ไปเพชรต่ำกว่า 95 ไปอุโมงค์นะครับอันนี้ผมเขียนไว้แล้วว่าเป็นตารางข้างบนและตารางข้างล่างนะครับจะเห็นสังเกตว่าถ้าเป็นอุโมงค์จะเป็นสีแดงนะครับแล้วก็ตรงนี้เขียนว่าอุโมงค์นะครับถ้าเป็นเพชรจะเป็นสีเขียวก็จะเป็นเพชรนะครับคราวนี้มาดูส่วนที่2นะครับส่วนที่1เป้าใหญ่ มากกว่า 90% นะครับถ้ามากกว่า 90% ไปข้างขวานะครับไปเพชรต่ำกว่า 90% ไปข้างซ้ายไปลงอุโมงค์นะครับก็คืออย่างนี้ไปขึ้นภูเขากับลงอุโมงค์นะครับฉะนั้นถ้าเป้าใหญ่ทำเกิน 90 มาดูแผ่นนี้แผ่นเดียวครับจบ ถ้าเป้าใหญ่ต่ำกว่า 90 มาดูแผ่นอุโมงค์แผ่นเดียวครับจบนะครับหลังจากที่เราได้แล้วว่าเราเป็นสูงกว่าหรือต่ำกว่าถ้าสูงกว่านะครับมาดูตารางนี้ครับตารางด้านนี้นะครับ สูงกว่าดูตารางด้านนี้นะครับสีเขียวถ้าต่ำกว่าดูอีกแผ่นหนึ่งครับต่ำกว่า 90 ดูแผ่นนี้นะครับแล้วก็ดูตารางด้านนี้เหมือนกันนะครับ ผมเอาที่สูงกว่าก่อนนะครับสูงกว่า 90 เป้าใหญ่สูงกว่า 90 ขั้นที่ 1 มาดูขั้นที่ 2 ขั้นที่ 2 ส่วนของแตงโมส่วนของเมลอนขอโทษเมลอนเราทำได้เท่าไหร่นะครับก็ ตารางฝั่งนี้เป็นตารางสรุปนะครับตารางฝั่งนี้เป็นตารางสำหรับดูนะครับก็ดูที่เส้นนะครับถ้าได้สูงกว่า 24% เมลอนก็ค่าคอม 2% นะครับแล้วก็ไล่ขึ้นไปจนถึงกับค่าคอมมากกว่า 26% ก็จะได้ 3% ค่าคอมของเมลอนนะครับแต่ถ้าต่ำกว่า 23.5 ทำเมลอนต่ำกว่า 23.5 ก็จะได้ค่าคอม 1.75% ก็คือถ้าทำเป้าถึง 90% ขึ้นไปแล้วเนี่ยเมลอนยังไงก็ได้ 1.75% นะครับแต่จะได้ขึ้นมากน้อยก็จะขึ้นมากกว่า 24% ก็จะได้มากๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ในส่วนที่ ทำเป้าใหญ่ต่ำกว่า 90% เรามาดูแผ่นนี้นะครับเหมือนกันถ้าต่ำกว่า 90% ปุ๊บมาดูว่าเมลอนมีกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเมลอนกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าเราทำได้เมลอน 24% เหมือนเมื่อกี้จะได้ 1.75 1.5 ครับขอโทษแต่ถ้าเราทำได้เมลอน มากกว่า 24% ขึ้นไป 25 20 20ต้องเป็น 25 นะครับ มากกว่า 20 20 24.5 ขอโทษ ถ้าเป็น 24 ก็ได้ 1.5 ถ้าเป็น 24.5 ขึ้นไปจะได้ 1.75 เสมอนะครับ เพราะว่าเป้าใหญ่เราทำได้ต่ำกว่า 90% เพราะฉะนั้นตัวของเมลอนจะได้ 1.75 กับ 1.5 แต่ถ้าต่ำกว่า 23.5% ก็ได้เป็น 1.25 กับ 1% นะครับ ดูตามตารางนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการคำนวณของ ค่าคอมของเมลอนนะครับ จบในแง่ของ แผ่น 3 แผ่นนี้นะครับ ผมทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันดับแรกนะครับ คิดเป้าใหญ่ครับ ได้ 90 มากกว่า 90 หรือน้อยกว่า 90 ถ้ามากกว่า 90 แผ่นสีเขียวครับ น้อยกว่า 90 แผ่นสีแดงครับ มากกว่า 90 ไปขึ้นภูเขาครับ ภูเขาเงิน ภูเขาทอง ภูเขาทองแดง ภูเขาเพชรนะครับ ต่ำกว่า 90 ลงอุโมงค์ครับนะครับ ลงอุโมงค์ วันนี้ขอบคุณครับ เป็นบันไดขั้นที่ 2 ต่อไปเราจะมีบันไดขั้นที่ 3สำหรับการคำนวณสินค้าแตงโมครับ ขอบคุณครับ